สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน อ่า เขาไปไหนกันเนาะแต่เราจะมาเก็บมะเขือ สวัสดีครับคุณผู้หญิง ได้หนึ่งลูก ว้าย มีมะเขืออยู่สองลูก
นักเรียนวันนี้
สามลูกนะคะ
ไปมาส่งเด็กนักเรียนนะวันนี้เพราะว่า ลุงช่างกับป้าไปธุระ
สามลูก มะเขือสามลูก แต่พริกเยอะนะคะสิ
โอมาแล้ว
ไว้
บ้านในบ้านปะ
ฮะก็หนูมาเก็บมะเขือ <laughs> หนูมาทำคลิปเก็บมะเขือหนู <laughs> นี่นะคะสิ
น้ำมนต์ไม่ได้ไป ขึ้นแล้วเห็นขึ้นแล้ว
มะเขือมะเขือ
แมนบอก
ฝั่งนี้เขาก็
ไปแล้ว
อืมนี่นะคะไปแล้วไป
นักเรียนวันนี้นะคะเรียน
ไป ไปต่อเราจะไปทำกับข้าวกันต่อ
ไปทำกับข้าวต่อ
อืม พริกก็เยอะ ไปแล้วนะคะ
ต่อไปก็ส่งมินน้อยต่อไปส่งมินน้อยแล้ว
ไป มีน้อย
มินน้อยอยากไปโรงเรียนแล้วมินน้อยเนี่ย
ไปแล้วนะคะสิ ไปแล้ว
กินข้าวอิ่มหรือยังอิ่มแล้วบอก อ้าวลุงออกมาแล้วอ้าวป้าย่า
เออ
ป้ายังพูดกับลูกเพื่อนอยู่นาน
มะเขือสามลูกทำได้หนึ่งจาน สวัสดีค่ะอ้าวย่าอิ่มแล้วเหรอไปแล้วน่ะ
ยังยัง
บาย
โอ้ย ปล่อยคลิปอันนี้ก่อนคลิปไปส่ง
ที่ไปส่งมินน้อยบอก
ส่งมีน้อยปล่อยก่อน เกิดอะไรขึ้น
ไหนบอกไม่ให้ขึ้นว่ากลัวพ่อเกิดอะไร
มินน้อยพร้อมใจไปเรียน เมียน้อยอีกแล้ว
ได้ประมาณไม่พี่เหรอ
อันนี้ผักอะไรป้าในบ้าน
ไม่รู้ไม่ได้เอา
ลุ้นอิ่มแล้วจะทันรถตู้ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
มากินข้าว
เอาเลยครับขอบคุณ
มากินข้าว
เอาเลยครับ ขึ้นไปทำตะกร้า
อืม อืมไปทำตะกร้าเลย
ไปถึงอยู่ในผมน่ะไปถึงท่าสะอาดหนองหิ่ง
อืม
แต่ละวัน ไปเรื่อยๆแวะเห็นคนก็แวะขาย
เออเวลามีงานอ่ะทำไมลอตเตอรี่คนขายลอตเตอรี่เขารู้ไวจังเลยเนาะเขารู้จากไหน
มันมีไอ้พัฒนา
ไม่ไม่มันมีแบบ กลุ่มเขากลุ่มกลุ่ม
อืมมันเป็นกลุ่มเขา
อืม
ตั้งกลุ่มมาเวลาเขาบอกกัน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งพวกคนที่เขาเล่นไฮโลเล่นอะไรเขาก็บอก
เฮ้ย
<laughs>
โอ้
ไว้พูดเลยเถิด
เออสังเกตดูเนาะเวลามีงานที่ไหนแบบโอ้เขามาเร็วมาก
เขาบอกกันเลย ถามกันจับส่ง location อะไร ช่วยกันแหละ
ดีเนาะก็ช่วยกันดีเนาะ
ครับหากินด้วยกันเด้ถ้าผิดกันก็ไปไม่รอด
อืม
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นวันที่งานของไอ้วัดบ้านจำปาดงวันนั้นน่ะ
อืม
ของคุณพีเตอร์อะ
จ้ะมาพรึบเลย
แป๊บเดียวอ่ะ
มาพรึบเลยเนาะ
เออ พี่ยูโรไลฟ์อยู่ตอนนี้เข้าไปป่วนดีกว่า
เราไม่สนใจปวดแล้วเราสนใจกิน
เขายังเหนื่อยอยู่มันกินไม่ลงกินท้อง
รอลุงพันธุ์นะ
เออเดี๋ยวเรากินกับลุงพันธุ์ก็ได้
อืมเดี๋ยวลุงพันธุ์มาก็
ไม่ใช่พี่กับไปดาก็ยังไม่มา
อืม
แต่เราไม่ได้กิน
ไม่พอดีพอดีเราหิวก่อนไง
เราไม่ได้กินข้าวเย็นไงหิว
หิว
เมื่อวานเรากินอะไรไป
เรากินน้ำเต้าหู้เฉย
เดี๋ยวมันก็หิว แต่มันเพิ่งเพิ่งมาจากทำมาแล้วไง
อ้าวต้มมันนี่นะเสือ
งั้นก็
ต้มมันนี่เจ้านะ
นั่นแหละเดี๋ยวกิน
เรื่องอะไรนะ
อืม
เราไปใส่แก้วกิน
เอาอิ่มแล้วบอก
แล้ว
โอ้มันก็ไม่ได้ความอบอุ่นแล้วเนาะ
อืม
ค่อยบัดไปคุย
ละ
ธุระ
เป็นไรหรอ
อืม มาค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมากินข้าวกัน ค่ะเดี๋ยว กับแม่พีอยู่ซ้ายบ่านี่แม่พีแม่ดาแม่ปุ๊ มากินข้าวกัน
ยังไม่ลงไลฟ์เลย
บอก
ใช่ไหมเสือ เนี่ยเขามาอ่านติดค้าง
บอก มันยังไม่ถึงสองโมงบอก
สองโมงสิบหกนาทีแล้ว
บอก
อ่ะไปนี้ก็ คลิปนี้ก็ วันนี้สีเหลืองก็จะมีแต่คนใส่เสื้อสีเหลืองนะคะแต่แอนก็ยังมีใบกัญชา ใบอะไรนะ
ใบมะพร้าว
ใบมันไม่ใช่
ต้นมะพร้าว
ใบอะไรเอ่ย
อะไร
ใบมะพร้าวใช่ไหม
ต้นมะพร้าว
มะพร้าว
ใบเฟิร์นหรือเปล่า เนี่ยนะนะใบแบบนั้นน่ะ ก็จะเหลืองผิดเขานะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไม่ใส่ตัวนี้มัน